ตา อวิคิตกิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันตลิเควิมา เน ทีเตระเทชกาเมตรุวนาคาหะเนเคหวัตุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาจรธารวิสเมยกขันธพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทาน ตาธรรมสวนกาโลอายัมปทาน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมปทาน ตา สาธุสาธุเด้อเทพบุตรผู้นำพาเทวดาผู้นำเฝ้าเจ้าเฮียนท่านทั้งบ้านซอง มาซอยอุ่มซอยคล้องทั้งผู้ป่าวัดว่าศาสนาป่าใหม่แดนไต้มนุษย์สาทั้งลูกขาเทวดา อากาสาเทวดามเหสักเทวดาลูกขาเทวดาก็ดีตลอดอินทาเจ้าองค์ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้วิ ผู้ทรงมีฤทธิ์ให้ลองดูแนมดูบ้างว่ามือนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้ท่านพระเดชพระคุณท่านด็อกเตอร์พระมหาชัยคุณพ่อท่องใบพร้อมไปด้วยญาติพ่อโยมแม่สาธุชนทั้งหลายชาวบ้านสำราญตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นให้อยู่เย็นเป็นสุขมาอำนวยอวยพรคณะเจ้าภาพกฐินเด้อในวันนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ว่า สีสี ไม่มี หากเป็นวันดีลำในธรรมพุทธมา ปราศจากข้อห ยหายอ่อนผ่อนเย็น นับว่าได้เลือกแฟนเรามือแม่งว่าหาใจ ได้เลิกน้ำยำดีปอดนางที่เว เป็นมือราศีแจงแสงทอง บ่มองมนจะได้ทำพิธีบายสีสุดกวนทั้งพระอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหาชัยธารกุโณ พองไปด้วยคุณพ่อท่องไว้ปัญญา พองไปด้วยโยมพ่อโยมแม่ชาวบ้านสำราญทุกทุกทางโดยการนำของท่านผู้ใหญ่ดารุณี ท่านผู้ช่วยสมพรนางสาวบรรจงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนเดิน ว่า มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันดิถีอมุตตจองลำพระเดชพระคุณท่านพระมหาชัย ท่านได้บวชสืบสร้างทรงเพศพรหมจรรย์ยากสัญญาเสืออย่านึกไปทางไหล ให้ได้มีใจมันขยันเลี้ยงเพียรพำประพฤติธรรมยาคานในใจมันเที่ยงตรงละท่านประสงค์เลี้ยงดูทั้งฝ่ายคันธาทั้งบาลีธรรมะเอกโทได้เลี้ยงดู อย่าได้ปัญญาตู้สมองไว้ไหลเลี้ยง สอบมหาความเพียรแต่พอสามหอดเก่าให้เจ้าของมองไว้ สอบอันใดกับให้ได้ที่หนึ่งอย่ามีต่อ ไตรปิฎกให้เลี้ยงจอขอบขันอย่าข้าวขางขันแม่นวางทางนี้หนีไปเลี้ยงทางนาเลี้ยงวิปัสสนา แยกขันธ์หาธาตุสีให้ได้ฌานโลกีโลกุตตระเข้าสั่งสมทานปรารถนา แม้มุ่งหวังตั้งนาศึกษาเทศพระธรรมกถิกขอให้ปัญญาฮึกนึกอันใดให้ใสแจ้ง แม้นแสดงธรรมขึ้นให้มีคนแน่นอัง ให้ผู้ฟังนั่งจองคอยยองว่าดี ผามจากไปสีให้สุดควรเจ้าทานให้ใส่สุขสำราญให้ได้อยู่สืบสร้างทางกรรมศาสนา ว่า สีสี ไม่ นี่แม่นมือมันมันในได้มันยิ่งกว่าคอนผาแกงสาธุ มันในได้มันยิ่งกว่าแท่นประจวงจานมันให้ได้มันยิ่งกว่าอากาศส่วนตะวัน อยู่ฟากฟ้ามันให้ได้มันยิ่งกว่าเข้ากวางยามเดือนสีมันให้ได้มันยิ่งกว่าเสากี้ลูกสาวพญาแถนพญา ผู้ อยู่ฝากฟ้าว่ามือนี้เป็นมือสง่าหมอจะว่าเป็นมือแข่งวันดีวันดีที่อมุตตโชคโลกนี้แม่นโชคไม่จันขันนั้นนี้ แม่นขันไม่แก้วปุณณตกแต่งแล้วจึงย่อมาให้ข้าสู้ข้าจังสู้ควรแก้วกู้แก่กลางเมืองนุ่มและงามยิ่งหน่อยทั้งนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวนางและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมพวกหมู่นางที่เศรษฐีและถวยข้า มาข้าจักจืนเอาขวานท่านพระเดชพระคุณท่านดอกเตอร์พระมหาชัย พร้อมไปด้วยพ่อทองใบปัญญาพร้อมไปด้วยโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องชาวบ้าน สำราญ เจ้าตำบลโนนทา อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนี้ เอาเกินขวนใส่อาตมาเดี๋ยววันนี้มาเด้อขวนเอ้ยดังๆเด้อหลายๆคนอยู่นี่นะ ว่า มา ขวานท่านพระอาจารย์ดอกเตอร์พระมหาชัย สาราคุณโน พ่อทองใบ พร้อมไปด้วยโยมพ่อโยมแม่ชาวบ้านสำราญชาวตำบลโนนท่าอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนี้ นี่ ควรจะไปปลูก เป็นหาคดีได้ควรจะไปปลูกมากเป็นไรควรจะไปปลูกว่าจริงใครเจียว ขอให้ มา สามีวันนี้ เอาลุกต่อคิวกันมาเลยคุณโยมแม่บัดนี้มาผูกแขนอาจารย์พระครู อาจารย์ด็อกเตอร์เด้อ เพราะว่าทำไมเราก็ผูกให้กันนำควรจะไปผูกคู่ เป็นมากก็ดีได้ควรจะไปปลูกมากเป็นใบควรจะไปปลูกหัวกิ้งไข่เจียว ขอให้ มา สามีวันนี้ อีกอย่างหนึ่งควรจะไปเที่ยวเล่นดอนเท้านกเขาก็ดีได้ควรท่านไปเที่ยวเล่นดอนนาง นกกระเจ้าควรท่านไปเที่ยวเล่นดอนนางที่หาควรท่านไปเที่ยวเล่นดอนยาที่ ของไอ้ มา สามีวันนี้ โยมพ่อโยมแม่นั่งอยู่ตามใดใดก็ดีนั่งอยู่ตามเก้าอี้ก็ได้โปรดได้จับเอาไฟมาผูกคอต่อแขนให้พระเดชพระคุณท่านบอกขอท้องใบและผูกให้กันและกันหนึ่งเส้นไฟเท่ากับเนื้อกำลังใจที่โยมพ่อโยมแม่สิให้กันในเวที นะเอาอีกรอบหนึ่งดังๆคุณพ่อคุณแม่วันนี้เนาะมา วันพระเดชพระคุณท่านด็อกเตอร์พระมหาชัย ขอท่องใบพร้อมไปด้วยโยมพ่อโยมแม่โยมพี่และโยมน้องชาวบ้านสำราญตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนี้ นะ มาหอดให้ อย่าได้สนก่อข้าลือ มาหอดนา อย่าได้สนก่อเขา มาหอดเขาสันเนืออย่าได้ อยู่ทำเทียนมา หอดดงหกเหียอย่าได้อ่อนปานา ขันเจ้ามาอ่อนเวยเหี่ยวสารสันให้อา คันว่ามาหอดพอให้หา พร้อมทางเที่ยว คันแม่นเดินทางเที่ยว ให้คอยทนถึงบ้าน ได้ยินวอนวันเอือน เสียงเอือนเอือนเอือนไปใส่ ให้ได้มาไวไวมาสู่กินสู่น้ำ ขอให้ได้ แม่นศีลบาน พระคุณ เอานี่ละพวกพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ชาวบ้านโนน ชาวบ้านสำราญ ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นของเฮาเนาะ เอาที่ลูกหลานเทศนาไปในวันนี้ได้จากไปคู่โสภณ ให้พ่อแม่ได้กล่าวแจ้งแถลงของคู่สู่แนว นะ จังว่าตอนนี้แล้วสิได้ห่างลากัน เจ้าว่าลูกว่าหลานสิได้หันหลังกลับตามคืนเมือบ้าน จำไว้เด้อศรัทธา ท่านศรัทธาไทยจำไว้แน่ ว่าป่าสามัคคีธรรมานโคกลาง ขึ้นตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ พี่น้องให้จำไว้โคสุข อันว่าบัดนี้ตอนพากันจื่อจำจอ จากตัวลูกหลานจากอุดพัฒนาหรือให้จื่อจำลอดตอนคาน คันจำบ่ได้ก็มาเอานามบัตรก็ได้เลยโยมพ่อโยมแม่เด้อ แม่พี่นำเสียลาขึ้นคำวัดป่าสามัคคีธรรมคำเขตที่ อันเวลากะจบลงพอดี สิไหวพรกว่าเจ้าศรัทธาเฒ่าผู้แต่งทานผู้แต่งทาน นะ สาธุ สาธุเด้อ ผู้ที่ทำบาทหนึ่งให้ขึ้นสู่พระนิพพาน ผู้ที่ทำสลึงขึ้นสู่ดาวดึงส์ฟ้า ให้ทั้ง ตอบทานหาให้ได้เป็นเทวาอยู่สันฟ้าย่อนย้อนสันฟ้าย่อนย้อนทั้งอาภรณ์และแผ่นฟ้า ศรัทธาเจ้าจงจากเดิน ให้พวกคนได้เอิ้นเศรษฐีใหญ่ในเมืองคนคำว่าจนหรือทุกข์กายามีมา ก่อน ขันเจ้าเลี้ยงควายดอนให้เกิดเป็นเขาคำขันเจ้าเลี้ยงควายดำให้เกิดเป็นเขาแก้ว ยามเจ้าเลี้ยงใหญ่แล้วให้ขายได้ว่าข้า ผักอีโตเตียงขอให้พวงเปลี่ยนเงินมาเขียเขียในสวนให้พวงเป็นดอกคือแก้ว อันว่าส่วนหมอนเจ้าหัวควายอะไรทองยามเจ้าสาวสอดเส้นในใส่เหลี่ยมว่าดังทอง อันว่านาล้อบ้านให้ได้หมื่นกิโลไป อีกนานทางอีกนานบางว่าทองเป็นไก่บ้านขอให้มีเงินล้านดอกเงินแสนคือฉันว่าเอาละนะ สังเงีย ตนข้าสิไว้รู้ โอ้เอวังของผู้ข้า จากบุตรวันธนา ไปซ้ำอีสากร ในตอนนี้สิได้ มอนวอน เอินมอนวอนขอ ละเดือพวกพี่น้องกันน้องเจ้า ให้อยู่ดี สถาน สาธุ ลั่นคล้องลั่นคล้อง ผูกแขนซ้ายให้ควรมาผูกแขนขวาให้ควร อยู่ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ยมาอยู่ชิงอยู่ล่าง ให้มีกำลังจิตกำลังใจเป็นลมไส้ ลมหลังไฟไม่เท่าของบวรพระพุทธศาสนาสืบไปเด้อท่านพระอาจารย์ของพวกเข้าอาจารย์ดร.พระมหาชัยตลอดทั้งโยมพ่อโยมแม่ทุกท่านทุกคนทั้งท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกกรรมทุกฝ่าย มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวปองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ต่อจากนี้ไปเฮาก็สิได้ถวายทานก่อน ก็เป็นหน้าที่ของพอท่ายกสิได้นำกล่าว คำถวายทานบัดที่นี้ ผูกแขนให้แล้วก่อนเนาะใจเย็นๆก่อน พระท่านได้เสียปันใดดอกเนาะคุณโยมเนาะ ที่สิเรียกว่าได้เด้อ ทางครอบครัวทางแม่ครัวเนาะฝ่ายครัวของพวกเข้า บอกว่าท่านบอกไปว่าทางคุณจักเทียน้อยเนี่ย ย่านแม่ครัวน้อยใจ มาเยตอาหารการอยู่การกินฟักฟันขันเลี้ยงแม่ครัวเอ้ย จัดเสบียงไว้รอดฮะ น้อยแล้วที่ ห่วยเวยพ่อไหนแม่ครัวก็ <laughs> แม่ครัวที่น้อยใจสร้างผูกแขนแล้วก็อันสัน ฉันจะอวยพรเจ้า นะ พวกแม่ครัวของเฮา โคพากันขยันต่อ พากันจดกันจ้อทำอาหารรับเลี้ยงหนึ่งเขาเป่าไฟ นะ แม่ครัวเขาก็มาพากันได้จัดแจงหลายแนวทำอาหารการกินดอกฟักฟันคันเลี้ยง จะสเบียงไว้รอทาพี่น้องมาได้กินอิ่มทางของแกงของก้อยอันซอยสินพองปลา ทำของหมกของกวางอันปิ้งกีวีไฟ จากแนวใดต่อแนวใดจนเหือไหลไข่น้อยทางความควรบูดเต้าหนักหรือเบาบ่มีเบื่อพร้อมสาวพริกสาวเกลือพร้อมมาเกลือมาแค่ ผักหญ้าได้แบ่งพัน เตรียมทาลุงและแม่ป้าแขกทุกทั่วสารทิศผู้ที่มาในงานได้ยิ้มมีว่าที่วัน อาตมาก็ขอลงไม้มวนขอชมชื่อพวกน้องที่ทางบุรุษและสตรี มาทำครัว ตอนนั้นหนาวฮ้อนกะบ่แน่ น้ำใจใส่บ่เหือดแห้งให้เย็นสมฟมฟ้า ให้สุขกายสุขใจพองใสเสมอแก้วแม่กลัวเอ้ยผู้ที่มีผัวแล้วให้ใจเดียวอย่าเดียวต่อ แม่กลัวเอ้ยผู้ที่มีผัวแล้วให้ใจเดียวอย่าเดียวต่อ ให้ผัวถูกเมียคอ ให้ผัวทอเมียพายให้ฮักเดียวใจเดียวอย่าวันเวเสลาง อย่าเป็นใสหลายทางทางยามมีหลายทางคุณกะทางพี่กะทางสิไหลเข้าว่าสู่ทาง นา แม่ครัวเอ้ยผู้เป็นไม้เป็นห้าง มีบอกผู้เป็นไม้เป็นห้างแม่ครัว ถ้ามีขอเสียงแน่แม่ครัว อ้าวผู้เป็นไม้เป็นห้าง ให้ได้ไม่มา คองให้เจ้ามีพ่อสองได้ความสมดมแก่ แม่ครัวเอ้ยผู้ที่ยังแลแก่มันเป็นบ่าวสาวขน้องให้แต่งงานจินดองห่วมวิวากันได้ สมกับความใช้ข้าอาจารย์อุดวันธนาอำนวยโยสู่สวย แม่ครัวเอ้ยอย่าสะพากันเจ็บ อย่าสะพากันป่วยพากันอ้วนจำบัน บ่ อ้วนก็ว่าได้อ้วนผู้ให้ดอกเนาะอ้วนจำบังอ้วนเป็นตาหักได้หรอ ว่าแม่งอ้วนถืออ้วนตุ้ยไหม ฮะ เอาเรื่อยๆสิอันอ้วนจำบังหนูไม่เจ้าว่ามาสิ ว่ามาสั่งว่ามาแต่อ้วนเป็นตาหักเกิดหรอ เอาไหมสนะ แม่กลัว แม่กลัวเอ้ยอย่าสะพากันเจ็บ อย่าสะพากันป่วย ให้ร่ำรวยกุศลทานให้บ้านนา สง่างามเด้อแม่กลัว สาธุ อาจจะถือสมถือสาเด้อแม่ครัวเด้อ จะถือสมถือสาพระอาจารย์เด้อ เว้าน่วหัวม่วนเนาะ เห็นพ่อเห็นแม่แล้วอาตมาดีใจ อาตมามักมักเด้ มันเว้าสู่ฟังอยู่ เห็นฟังดี เอ้า บัดทีนี้ก็ แต่ว่ามันก็ได้เวลาเนาะแม่เนาะ ให้โอกาสลูกได้เดินทาง ใช้เวลาโดนเติบเด้ แปะผานกเขาพุ้นเด้ แปะเมืองเลยพุ้นเด้ พอถ้ายกบัดนี้ ไม่ ตัวนั้นเปิดไว้อยู่ที่ไหน อ๋อ เปิดไว้ตลอด ซ้ำพ่อ อาจสิคอนโทรลยากจักหน่อยนะ ไม่เปิดไว้ตลอด